โรงเรียนเขาพนมแบกศึกษา ภูมิใจเสนอ หลักปฏิบัติในโรงเรียนช่วงโควิด สิบเก้า หนึ่ง จุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิและจดบันทึกสถิติอุณหภูมิของนักเรียนแต่ละคน สอง จุดล้างมือ การล้างมือจะช่วยให้สิ่งสกปรกหรือแบคทีเรียที่ติดอยู่ที่มือเรานั้นหลุดออกไปหลังจากที่ทำกิจกรรมต่างๆ และที่สำคัญควรล้างมือให้เกิน ยี่สิบ วินาทีเพื่อให้แบคทีเรียหลุดออกไป สาม จุดสแกนไทยชนะ เพื่อให้สามารถเช็คย้อนหลังได้ว่าใครมาโรงเรียนเขาพนมแบกศึกษาบ้าง สี่ การสวมหน้ากากอนามัย ควรสวมใส่ให้มิดชิด เพราะจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถป้องกันเราจากโควิดได้ ไม่สวมแมสใต้คาง เพราะใต้คางนั้นจะเป็นที่ที่สะสมเชื้อโรคและแบคทีเรีย ห้า การเว้นระยะห่าง การเว้นระยะห่างนั้นจะทำให้เราลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ และเราควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หก ลดการรวมกลุ่ม เพราะการรวมกลุ่มนั้นจะทำให้เราเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้ หากมีความจำเป็นก็ควรเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน เจ็ด การฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ สามารถฆ่าเชื้อบริเวณผิวสัมผัสที่เราสัมผัสร่วมกับคนอื่นได้ แปด ไม่รับประทานอาหารร่วมกัน หากรับประทานอาหารร่วมกัน ควรมีช้อนกลาง หรือเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน เก้า เป็นกลุ่มเสี่ยงเรียนออนไลน์ที่บ้าน เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นนักเรียนที่มีอาการไอจามหรือเป็นไข้ ควรหยุดเรียนและเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ